สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัว iPad mini 6 นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ iPad รุ่นนี้นะครับเขาก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี
Okay.
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงเดือนนี้แหละครับ ช่วงเดือนกันยาเปิดตัว iPad รุ่นนี้มาเนาะ iPad รุ่นนี้ก็เปิดตัวมาพร้อมกับพวก iPhone Series สิบสาม นะครับ iPhone สิบสาม สิบสาม Pro พวกนี้ครับก็เปิดตัวมาพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัว iPad mini หก รุ่นนี้นะครับจะยังน่าใช้อยู่หรือเปล่าครับ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างเนาะ แล้วก็การใช้งานของผมเนี่ยจะเป็นประมาณไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า iPad รุ่นเนี้ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถึงตอนเนี้ยก็ประมาณ สอง ปีเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็เปิดตัวในช่วงเดือนกันยาเนาะ แล้วก็ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยตัว iPhone รุ่นใหม่เนาะ iPhone สิบห้า เนี่ยก็กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนาะ อีกไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ารอบเนี้ยจะมี iPad mini รุ่นใหม่เปิดตัวหรือเปล่าครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่ายังจะไม่มานะครับสำหรับตัว iPad mini รุ่นที่ เจ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนเนาะ iPad รุ่นนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยจะมีอยู่ หก core ครับ แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยจะมีอยู่ ห้า core นะครับ ก็จะเป็นชิปตัวเดียวกันนะครับที่อยู่ใน iPhone สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับ รวมไปถึงในฝั่งของ iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ Plus นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปที่ยังแรงอยู่นะครับในตัว iPad รุ่นนี้นะครับ คือยังสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ แรมที่ให้มาเนี่ยก็ให้มาอยู่สี่กิกนะครับ อันนี้ก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเนาะ โดยส่วนตัวที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ยก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับที่บ่งบอกว่าแรมเนี่ยไม่พอใช้งานนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เปิดนู่นเปิดนี่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีอาการอะไรเนาะ รุ่นที่ให้เลือกนะครับก็มีตั้งแต่รุ่น Wi-Fi อย่างเดียวรวมไปถึงรุ่น Wi-Fi บวก cellular ครับ ก็มีให้เลือกตามแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะใช้งานแบบไหนเนาะ ส่วนความจุนะครับก็จะมีอยู่ สอง ขนาดนะครับให้เราเลือกนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น หกสิบสี่กิก ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่พอใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็มองว่า สองร้อยห้าสิบหกกิกเนี่ยโอเคแล้วนะครับ คือเราใช้เหลือนะครับก็ดีกว่ามันขาดนะครับ อันนี้ที่ผมมองนะครับในการเลือกซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สีให้เลือกนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สีนะครับสำหรับ iPad mini รุ่นนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นสีเหมือนของผมนะครับ จะเป็นตัวสีเทา Space Gray ครับสองเนี่ยจะเป็นสีชมพูครับสามก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสี Starlight นะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยครับว่าชอบสีไหน อันนี้เราก็ต้องลองไปจับเครื่องจริงดูก่อนเนาะว่าชอบสีไหนก็ค่อยซื้อสีนั้นนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเปิดกล่องออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ แต่หลายคนผมก็มองว่าน่าจะรู้ไปแล้วแหละครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เพิ่งเปิดตัวเนาะ มันก็เปิดตัวมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่เราเจอเนี่ยก็คือจะเป็นตัว iPad ของเราครับ แล้วก็แกะออกจากซองนี้ได้เลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นสีเทา Space Gray ครับ เป็นสีแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ชอบสีแบบนี้นะครับ ชิ้นต่อไปครับก็จะเป็น ซองใส่คู่มือครับ อันนี้ก็จะมีทั้งคู่มือเนาะแล้วก็พวกเข็มจิ้มซิมต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ครับก็จะอยู่ในนี้นะครับที่มีเข็มจิ้มซิมเพราะว่าเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องใส่ซิมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง Wi-Fi ก็จะไม่มีเนาะในส่วนของเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสายชาร์จครับตัวเนี้ยก็จะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี-C ครับก็เหมือนกับใน iPad Air สี่ Air ห้า นะครับแล้วก็เหมือนกับใน iPad Pro นะครับแต่ว่าจะไม่เร็วถึงขั้น iPad Pro นะครับคือให้มาเท่านี้ก็ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับคือเป็นแค่ ยู เอส บี-C เนี่ยแล้วก็หาอุปกรณ์เสริมต่างๆมาใส่เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ครับอันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ครับนี่ก็เหมือนของ iPhone เลยนะครับเหมือนของพวก iPad Air นะครับก็เหมือนประมาณนี้หมดเลยนะครับให้มาก็จะมีประมาณนี้เนาะในกล่องก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่มีหูฟังแถมเนาะสำหรับ iPad นะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกับ iPad Air เลยนะครับพวก Air สี่ Air ห้าเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้หมดเลยครับเหมือนกันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็แค่ย่อขนาดมาให้มันเล็กลงนะครับแต่ว่าก็จะมีจุดที่มันแตกต่างอยู่นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้วนะครับก็จะใหญ่กว่าตัว iPad mini ห้า นะครับที่อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับอันนี้ แปดจุดสาม นิ้วใหญ่กว่าครับแต่ว่าผมเคยลองเอาขนาดตัวเครื่องเนี่ยเทียบกันนะครับคือตัวเครื่อง iPad mini หก เนี่ยจะเล็กกว่า iPad mini ห้า นะครับแต่ว่าจอจะใหญ่กว่านะครับนี่อันนี้คือไม่งงนะครับความละเอียดหน้าจอนะครับก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบหก คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พิกเซล สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ ขอบเขตสีกว้าง พี สาม มี True Tone มาให้ครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย nit นะครับรองรับ Apple Pencil Gen ที่ สอง ครับตัวชั้นหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full Lamination นะครับก็คือตัวจอแสดงผลนะครับกับตัวกระจกของจอเนี่ยคือมันจะติดกันเลยนะครับมันจะไม่เหมือนกับที่อยู่ใน iPad Gen เก้า Gen สิบ นะครับที่มันจะมีความห่างชั้นอยู่นะครับเวลาเราใช้งานเวลาเราใช้ปากกาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจิ้มเข้าไปละมันจะติดตรงจุดที่เราจิ้มเลยนะครับมี Touch ไอ ดี ครับที่เหมือนกับ Air สี่ Air ห้า เลยนะครับก็คือจะอยู่ตรงด้านบนของตัวเครื่องนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะนี่ครับก็จะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องตรงนี้เลยนะครับจุดเดียวกันกับตรงปุ่ม power เลยนะครับสแกนก็ค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็จะย้ายมาอยู่ตรงด้านบนเหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างเนาะจาก Air สี่ Air ห้า นะครับเวลาเรากดเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยถ้าใครใช้ใหม่ๆอาจจะงงหน่อยนะครับเวลาเราเพิ่มเสียงเนี่ยเราก็จะกดตรงฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับอันนี้ผมเอาหน้าจอเนี่ยขึ้นตรงแบบนี้นะครับเวลาเราเพิ่มเสียงก็จะกดฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับเวลาลดเสียงก็จะกดฝั่งซ้ายของตัวเครื่องแต่ว่าถ้าเราพลิกข้างนะครับพลิกข้างแบบนี้นะครับเวลาเราเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยปุ่มเพิ่มเสียงก็จะอยู่ปุ่มด้านบนนะครับส่วนปุ่มลดเสียงก็จะอยู่ปุ่มด้านล่างนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับมันก็จะสลับไปสลับมาเนาะปุ่มเพิ่มเสียงก็อยู่ด้านบนปุ่มลดเสียงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เราสับสนได้นะครับในการใช้งานตัว iPad mini หก รุ่นนี้นะครับด้านล่างก็มี ยู เอส บี Type C ครับอันนี้ก็ให้มาดีแล้วนะครับ ยู เอส บี Type C เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่รองรับ Type C ตอนนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไมค์พวกแฟลชไดรฟ์พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะส่วนมากจะเป็นสาย Type C หมดแล้วนะครับด้านขวาของตัวเครื่องนะครับอันนี้ก็จะมีแม่เหล็กเนาะเอาไว้ดูดกับตัว Apple Pencil นะครับในคลิปนี้ผมจะยังไม่มี Apple Pencil มาให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าผม ยังไม่มีนะครับ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องก็จะโล่งๆเลยนะครับ อันนี้จะไม่มีอะไรเนาะนี่ครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้คีย์บอร์ดได้นะครับ ต้องเป็นคีย์บอร์ดแบบบลูทูธเท่านั้นนะครับ ถ้าใครจะใช้คีย์บอร์ดในตัว iPad mini 6 นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องกล้องเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีนึงเนาะว่ากล้องสเปคกล้องต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องหลังกันก่อนนะว่ากล้องหลังเนี่ยสเปคเป็นยังไงนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะเป็นกล้อง wide นะครับขนาด สิบสอง ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงเนี่ย เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับนี่ให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับกล้องหลังที่สำคัญนะครับที่ทำให้ iPad mini หก รุ่นนี้นะครับมันดีกว่า iPad Air สี่ Air ห้า นะครับก็คือเขาจะมีไฟแฟลชมาให้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ก็มีไฟแฟลชเหมือนในตัวรุ่น Pro เลยนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว iPad mini ห้า นะครับผมแทบจะไม่ได้แตะกล้องของตัว iPad เลยนะครับทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะครับคือมีแฟลชมาให้มันก็ครบจบในตัว iPad เลยนะครับแล้วก็คุณภาพกล้องของตัว iPad mini หก รุ่นนี้นะครับมันก็อัปเกรดจากตัว iPad mini ห้า มาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเราสามารถที่จะใช้ไฟล์ภาพจากตัว iPad mini หก นี้เอาไปทำงานต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายพวกชีตเอกสารอะไรต่างๆนะครับหรือว่าการถ่ายรูปไปลงโซเชียลผมก็แทบจะถ่ายในตัว iPad mini หก นี้แล้วนะครับไม่ได้จากโทรศัพท์มาถ่ายอะไรเลยนะครับคุณภาพไฟล์ที่ได้โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่ามันแทบจะไม่แตกต่างกับในโทรศัพท์แล้วนะครับในปัจจุบันเนาะทั้งภาพนิ่งนะครับแล้วก็ทั้งวิดีโอนะครับก็ให้มาค่อนข้างดีนะครับก็จะเสียอยู่อย่างเดียวนะครับสำหรับ iPad นะครับคือมันมีกล้องแค่เลนส์เดียวนะครับแถมเป็นแค่เลนส์ wide นะครับมันจะไม่มีเลนส์มุมกว้างหรือว่าเป็นเลนส์ ultra wide ให้เรานะครับถ้าจะถ่ายมุมกว้างแบบนั้นก็จะต้องไปใช้ตัว iPhone ถ่ายนะครับหรือว่าในส่วนของ Night Mode ในตัว iPad mini รุ่นนี้ก็จะไม่มีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่มันอาจจะสู้โทรศัพท์ไม่ได้นะครับสำหรับกล้องของ iPad แต่สำหรับผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ค่อยถ่าย Night Mode อยู่แล้วครับตอนกลางคืนผมก็ไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนกลางวันเวลาไปท่องไปเที่ยวอะไรเนี่ยผมก็จะหยิบ iPad มาถ่ายซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันใช้ทดแทนกันแทบจะได้แล้วนะครับไม่เหมือนกับรุ่นก่อนที่คือไม่ได้เลยนะครับในการถ่ายวิดีโอก็หลายโอกาสนะครับที่ผมหยิบตัว iPad mini หก รุ่นนี้มาถ่ายครับเขาก็สามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับคืออันนี้โคตรดีครับเราจบในตัวเครื่องนี้เลยนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยก็ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันครับผมก็มองว่ากล้องหน้าของ iPad มันก็ยังสู้ใน iPhone ไม่ได้ครับก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทั้งๆที่สเปคกล้องมันก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับแต่ว่าถ้าจะถ่ายเซลฟี่ผมก็ไม่ค่อยหยิบ iPad มาถ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ข้อดีของตัว iPad รุ่นนี้นะครับเป็น สิบสอง ล้านที่สามารถถ่ายมุมกว้างได้นะครับก็จะเหมือนกับใน iPad Gen เก้า นะครับ iPad Air ห้า หรือว่าพวก iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับที่เขาสามารถถ่ายมุมกว้างได้นะครับ iPad รุ่นเนี้ยก็มีมาให้ครับคือเป็นกล้องที่ค่อนข้างดีเลยนะครับถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ คือถ้าให้มา โฟร์ เค ก็อาจจะดีกว่านี้นะครับสำหรับกล้อง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ค่อยหยิบกล้อง iPad มาถ่ายกล้องหน้าอยู่แล้วครับ ถ้าถ่ายกล้องหน้าผมก็เลือก iPhone เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับของตัว iPad ทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าครับ การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ถ้าใครใช้รุ่น Cellular บวก Wi-Fi นะครับ ตัวเนี้ยก็สามารถรองรับ ห้าจี นะครับ ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ ทั้ง Nano SIM แล้วก็ eSIM ครับ ก็เลือกใช้นะครับ หรือว่าจะใช้ทั้ง สอง เลยก็ได้ครับ Wi-Fi ก็จะเป็น Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ครับสำหรับตัว iPad รุ่นนี้นะครับลำโพงเนี่ยให้มาเป็นลำโพงสเตอริโอคู่นะครับก็คือจะเป็นสเตอริโอคู่บนล่างนะครับก็เหมือนกับใน iPad Air สี่ Air ห้า ครับเวลาเราใช้งานเนี่ยถ้าเราเล่นเกมนะครับแล้วเราพลิกลงแบบนี้นะครับก็คือถ้าเราเอาฝั่งรูเสียบชาร์จไว้ฝั่งขวามือของเรานะครับแล้วก็เอาฝั่งกล้องไว้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยถ้าเราจับแล้วเราเล่นเกมนะครับมือของเราเนี่ยก็จะไปบังตรงลำโพงนะครับแต่ว่าถ้าเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งเนาะก็คือเอาฝั่งสายชาร์จนะครับมาไว้ตรงด้านซ้ายมือแล้วก็ฝั่งกล้องมาไว้ตรงด้านขวามือเนี่ยมือของเรามันก็จะไม่ไปบังลำโพงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งเนาะเวลาเราใช้งานนะครับโดยส่วนตัวผมก็มองว่าคุณภาพเสียงของมันเนี่ยก็โอเคเลยนะครับให้มาเป็นสเตอริโอคู่แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูอยู่สองเกมนะครับนั่นคือเกมแรกจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom ครับเพราะว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่กินกราฟิกค่อนข้างเยอะนะครับกินสเปคก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้อันนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมดาวน์โหลดแป๊บนึง นี่นี่ก็เป็นอาณาจักรผมนะครับนี่ลองเลื่อนดูเห็นไหมลื่นๆเลยนะครับ แทบจะไม่กระตุกอะไรเลย คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยเล่นทั้งในตัว iPad mini ห้า นะครับหรือว่าเป็นตัว iPhone รุ่นเก่าๆที่ผมใช้เนาะเช่น iPhone สิบเอ็ด ครับพวกนั้นเนี่ยก็จะยังมีกระตุกแล้วนะครับแต่รุ่นนี้คือไม่มีกระตุกเลยครับชิปก็แรงครับแรมก็ให้มาค่อนข้างโอเคนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองลง Arena ให้ดูนะครับ เอาทีมนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวสู้ให้ดูนะครับ
I will not falter.
ก็อย่างที่บอกเนาะเวลาเราเล่นเราต้องหันตัวตูดชาร์จเนี่ยมาไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็กล้องไว้ด้านขวามือเนาะ นี่ครับดูเลย
This I will not falter.
ก็ยังลื่นๆนะครับ
This I will not falter.
นี่ครับก็แทบจะไม่กระตุกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมต่อไปเนาะก็คือ อาร์ โอ วี นะครับที่ผมจะเล่นให้ดู มาดูกราฟิกที่ผมตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะดูกราฟิกก่อนเนาะ กราฟิกที่ผมเซตไว้นะครับนี่ก็ดูตามนี้เลยนะครับการแสดงผลเนี่ยก็จะอยู่สูงนะครับส่วน particle เนี่ยก็จะอยู่สูงมากเลยนะครับส่วนภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพ เอช ดี แต่ว่าเราสามารถตั้งสูงได้นะครับ นี่ตั้งสูงสุดไปได้เลยนะครับแต่มันอาจจะกินแบตหน่อยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับแบตเตอรี่ผมก็มองว่ามันก็ทนด้วยนะครับผมชาร์จกลางคืนเต็มนะครับผมก็ใช้ตั้งแต่เช้าก็อยู่ได้จนถึงตอนเย็นเลยนะครับแบบที่แบตยังไม่หมดเลยนะครับอันนี้ผมก็ใช้งานค่อนข้างหนักนะครับก็ใช้ตั้งแต่พวกเล่นโซเชียลก็แทบจะเล่นตลอดเวลาเลยครับเพราะผมใช้ iPad mini รุ่นนี้เนาะเป็นเครื่องหลักของผมครับผมแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเนาะก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็เอามาเล่นเกมนะครับก็แบบนี้แหละถ้าผมว่างตอนไหนผมก็จะหยิบมาเล่นตอนนั้นเลยนะครับก็อยู่ได้ตั้งแต่เช้า จนเย็นนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับในตัวแบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะการระบายความร้อนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มันดีเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วเนาะใน iPad นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก iPad Air นะครับ พวก iPad mini นะครับ คือทำการระบายความร้อนมาค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ผมก็ชอบนะครับ เล่นเกมไปนานๆ เครื่องจะไม่ร้อนเหมือนใน iPhone เนาะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเลือกตัวก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
It's your turn. You are on the red team.
มาแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ ก็ปรับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเนาะก่อนเข้าเกมนะครับ นี่ครับ ลื่นมากครับเหมาะเลยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อ iPad มาเล่นเกมครับ ผมก็มองว่า iPad mini หก รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับ ทั้งขนาดจอที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กจับถนัดมือหมดเลยนะครับ ผมก็แนะนำเนาะถ้าใครจะหา iPad มาไว้เล่นเกมนะครับ แต่มันจะมีปัญหาอยู่ที่หนึ่งนะครับที่ผมใช้ iPad มานะครับ เวลาผมเล่นเกมบน iPad และผมไปเล่นเกมบน iPhone นะครับ ทั้งๆที่ผมก็ใช้ iPhone สิบสอง Pro อยู่นะครับ จอมันก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปเนาะ คือเวลาไปเล่นบนนั้นละ เราจะรู้สึกว่าจอมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วเราจะจับไม่ถนัดเลย อันนี้ผมก็ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมเป็นงั้นนะครับ นี่ทั้งตอนใช้ skill อะไรต่างๆเนาะ
Our middle lane tower is under attack.
เห็นไหมครับ อันนี้คือปรับสุดนะครับ มันมีโอเมนนะ เดี๋ยวมันจับ คือเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเดินบนน้ำให้ดูนะครับ
Slayer have appeared.
มีแท็บเอลซู
Dragon has
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยเพื่อนด้านบนนะครับ เราเวลสี่พอดี ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เพื่อนโดนไปก่อน
I need backup.
โอ้โห เดี๋ยวต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับ <laughs> เรายังไม่เคลียร์แท็บตรงนี้เลย ถ้าไปเราจะโดนไหมเนี่ย
Hang on, I'm on my way.
ฝั่งมันมีโอเมนนะมันจับได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปเราก็โดนจับแล้วก็ออกไม่ได้เลย เราต้องรอให้โอเมนเนี่ยใช้ ulti ก่อนเนาะ โอเคครับ การเล่นเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปตั้งใจเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยวแพ้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครหา iPad มาเล่นเกมผมก็แนะนำนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของการเล่นโซเชียลนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ คือมันเป็นชิปตัวแรงอยู่นะครับ เล่นเฟซเล่น ไอ จี เล่น TikTok ต่างๆครับ ในปัจจุบันนี้คือไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ ลื่นๆครับสำหรับตัวชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ตัวนี้ครับ แรมก็ให้มาสี่กิกเราก็เปิดหลายๆโปรแกรมพร้อมๆกันก็ได้เลยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็จะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวนะครับที่มีตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับแล้วก็รู้เนาะว่ามันเป็นปัญหาของตัว iPad mini รุ่นนี้นะครับนั่นก็คือจอมันเนี่ยมันจะย้วยเนาะเวลาเราเลื่อนเร็วๆแบบนี้นะครับก็ถ้าใครตาดีเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวหนังสือของทั้งสองฝั่งหน้าจอนะครับเราแบ่งซ้ายขวาเนาะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันจะขยับไม่พร้อมกันนะครับอันนี้คือปัญหาจอย้วยที่มีตั้งแต่เปิดตัวมานะครับจนถึงตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครมองไม่ออกเนี่ยก็จะไม่เห็นเลยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่เป็นปัญหากับในส่วนนี้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาเลื่อนหน้าจออะไรเร็วๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เอาไปเล่นเกมเอาไปดูหนังเนี่ยปัญหาจอย้วยเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับมันก็จะมีแค่ตอนเราเปิดตัวหนังสือเยอะๆแบบนี้แล้วเราก็เปิดเลื่อนหน้าจอเร็วๆแบบนี้เท่านั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าตัว iPad mini หก รุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับใครนะครับโดยส่วนตัวผมผมก็มองว่า iPad รุ่นนี้มันเป็น iPad ที่มีราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ครับคือราคามันอาจจะสูงไปหน่อยนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณ หมื่นเก้าพัน เลยนะครับสำหรับตัว iPad รุ่นนี้นะครับเพิ่มอีกนิดนึงเราก็จะได้ตัว Air ห้า ที่เป็นชิป เอ็ม วัน เลยนะครับแต่ว่าตัวรุ่นนี้มันก็มีกลุ่มคนที่อยากใช้งานอยู่นะครับก็เช่นผมนะครับที่ต้องการ iPad ที่จอไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ไม่เล็กเกินไปเหมือนโทรศัพท์นะครับผมก็มองว่า iPad mini รุ่นนี้มันเหมาะมากๆเลยนะครับกับคนที่ต้องการแบบนั้นนะครับคือน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะเนาะเราพกพาเราพกใส่กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใหญ่นะครับก็กระเป๋าเล็กๆก็สามารถใส่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยากได้เนาะพวกการเขียนปากกงปากกาอะไรต่างๆนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าจอมันอาจจะเล็กไปหน่อยเนาะถ้าเอามาเรียนเนี่ยผมก็มองว่าเอาตัว Gen เก้า Gen สิบ พวกเนี้ยจอใหญ่ๆไปเลยครับพวกนั้นเนี่ยก็จะดีกว่านะครับถ้าเราจะเอามาใช้เรียนเนาะในส่วนของราคานะครับราคาเนี่ยเริ่มต้นก็จะเป็นตัว Wi-Fi นะครับแบบหกสิบสี่กิกนะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับนี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับส่วน Wi-Fi สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็ cellular บวก Wi-Fi หกสิบสี่กิกนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับก็จะเท่าตัว Wi-Fi แบบสองร้อยห้าสิบหกกิกเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกกันเนาะว่าต้องการใช้แบบไหนครับความจุเยอะหรือว่าต้องการใช้แบบ cellular นะครับถ้างบเราจำกัดเนาะถ้างบเราไม่จำกัดนะครับแล้วก็ไปตัวท็อปสุดเลยนะครับนั่นคือจะเป็นตัว Wi-Fi บวก cellular ความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกครับราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับค่อนข้างสูงเลยนะครับ สามหมื่น เนี่ยเราก็ไปเอาตัว เอ็ม วัน ก็ได้เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คนชอบจริงๆแล้วนะครับว่าชอบไซส์ขนาดนี้หรือเปล่าครับถ้าเราเอามาแล้วเราก็ต้องพอใจที่จะใช้ในตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับที่ผมได้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะในคลิปนี้นะครับรีวิว iPad mini หก ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นประมาณนี้คนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมครับทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ก็จะมีทั้งสองช่องทางเลยนะครับก็ไปติดตามกันได้ครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ผมก็จะมาลงให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ